หนังสือเสียงมารานาธา องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด จงยำเกรงพระเจ้าและถวายสง่าราศีแด่พระองค์ เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้ว และจงนมัสการพระองค์ ผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก ทะเล และบ่อน้ำพุทั้งหลาย วิวรณ์บทที่สิบสี่ ข้อเจ็ด เพราะว่าพระเจ้าองค์นั้น ผู้ได้ตรัสสั่งให้ความสว่างออกมาจากความมืดได้ทรงส่องสว่างเข้ามาในจิตใจของเรา เพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงสง่าราศีของพระเจ้า ปรากฏในพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อหก ช่วงเวลาภาคทัณฑ์เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบและการทดลอง แต่สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระคริสต์เขาจะมีประสบการณ์ตามที่ท่านยอห์นได้กล่าวจากการดลใจว่า แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ พระองค์ทรงประทานอำนาจให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือคนทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อเสริมกำลังให้แก่ทุกคนที่แสวงหาความจริงอย่างจริงๆจังๆ เพื่อเปิดเผยให้เห็นพระบิดาพระองค์ไม่ทรงยอมให้สิ่งใดมาเปลี่ยนความคิดของพระองค์จากงานฟื้นฟูอันยิ่งใหญ่ที่จะกอบกู้ชายและหญิง พระฉายาทางศีลธรรมของพระเจ้ากลับคืนมา และมนุษย์ตัวแทนของพระเจ้าทุกคนต้องเห็นว่างานอันยิ่งใหญ่และสำคัญสำหรับพวกเขาในชีวิตนี้ คือการรับอุปนิสัยของพระเจ้าเพื่อเตรียมอุปนิสัยของตนสำหรับชีวิตในอนาคต จงดำเนินชีวิตในแสงสว่างของพระเจ้าอยู่เสมอ จงใคร่ครวญถึงพระลักษณะนิสัยของพระองค์ทั้งในเวลากลางวันและยามค่ำคืน แล้วท่านจะเห็นความงดงามและจะชื่นชมยินดีในพระคุณความดีของพระองค์ จิตใจของท่านจะอิ่มเอิบไปด้วยความรักของพระองค์ ท่านจะได้รับการยกชูขึ้น ราวกับว่าอยู่ในอ้อมพระกรอันดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ของพระองค์
มวลมนุษย์ทั่วแผ่นดินโลกเอ๋ย จงหันมาหาเรา และรับการช่วยให้รอด เพราะเราเป็นพระเจ้าและไม่มีอื่นใดอีก เพราะว่าบุตรมนุษย์ได้มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด จงแสวงหาพระเยโฮวาและพระกำลังของพระองค์ แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไปจงระลึกถึงการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำ หันไปหาพระเยซูคริสต์มุ่งตรงยังพระพักตร์อันศักดิ์สิทธิ์ และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรีโดยพระราชมีและพระเมตตา นักโทษที่มีความหวังเอ๋ย จงหันกลับไปยังพระผู้เป็นเจ้า จงแสวงหาพละกำลังจากพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ จงสำแดงความเชื่ออันไม่สั่นคลอนจากใจถ่อม ในพลังอำนาจและพระประสงค์ของพระองค์ที่จะช่วยให้รอด น้ำพุแห่งความรอดอันมีชีวิตไหลออกมาจากพระคริสต์ พระองค์เป็นน้ำพุแห่งชีวิตและเป็นแหล่งที่มาของพลังทั้งปวง และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรี โดยพระราชมีและพระเมตตา ซาตานจะมาบอกท่านว่าเจ้าเป็นคนบาป แต่อย่าให้มันใส่ความคิดนี้เข้าไปในหัวของคุณว่าเหตุที่ท่านเป็นคนบาปพระเจ้าได้ละทิ้งท่านไปแล้วแต่ให้พูดกับมันว่าจริงอยู่ที่ฉันเป็นคนบาปและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการพระผู้ช่วยให้รอดฉันต้องการการยกโทษและอภัยบาป และพระคริสต์บอกว่าถ้าฉันเข้าหาพระองค์ฉันจะไม่พินาศ ฉันอ่านจดหมายที่พระองค์เขียนถึงฉันบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกโทษบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรี โดยพระราชมีและพระเมตตา ถ้าซาตานบอกท่านว่าท่านหลงผิดไปแล้ว ก็จงตอบมันว่าถูกต้องแต่พระเยซูทรงมาเพื่อเสาะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงผิดไปให้รอด ฉันยิ่งบาปแค่ไหนฉันก็ยิ่งต้องการพระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น ทันทีที่คุณยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าด้วยความเชื่อโดยพูดว่า ฉันเป็นลูกแกะที่หลงหายที่พระเยซูมาช่วยให้รอดท่านก็จะมีชีวิตใหม่ และจะได้รับพละกำลังต่อต้านผู้ล่อลวงแต่ความเชื่อที่ยึดมั่นในคำสัญญาไม่ได้มาจากความรู้สึก ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะพระวจนะของพระเจ้า และทุกสิ่งในโลกจะเศร้าโศกเสื่อมรี โดยพระราชมีและพระเมตตา
เอาล่ะครับ ให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงโปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์จะได้เข้าใจพระวจนะของพระองค์ได้ เพราะการเข้าถึงพระวจนะนั้นจะนำมาซึ่งแสงสว่าง ให้ข้าพระองค์ได้ชื่นใจกับการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์และขอทรงโปรดเติมจิตใจข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ โปรดสอนข้าพระองค์ให้กระทำอย่างที่พระเยซูจะทรงกระทำหากพระองค์ทรงเป็นข้าพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สาม ธันวาคม คนอธรรมยอมรับความยุติธรรมของพระเจ้า เราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ เพราะมีคำเขียนไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ฉันใด หัวเข่าทุกหัวเข่าจะต้องคุกกราบลงต่อเรา และลิ้นทุกลิ้นจะต้องร้องสรรเสริญพระเจ้า โรมบทที่สิบสี่ข้อสิบและข้อสิบเอ็ด ดูราวกับว่าพวกคนอธรรมเฝ้ามองพระราชพิธีราชาภิเษกของพระบุตรพระเจ้าด้วยอาการตกตะลึง พวกเขามองเห็นแผ่นศิลาจารึกธรรมบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เป็นบัญญัติที่พวกเขาเหยียบย่ำและล่วงละเมิด พวกเขาเป็นพยานมองเห็นเหล่าผู้ที่ได้รับความรอดเต็มล้นไปด้วยความอัศจรรย์ใจและความสุขอันยิ่งใหญ่และการถวายสรรเสริญ และในขณะที่คลื่นเสียงดนตรีดังออกไปถึงฝูงชนที่อยู่นอกนครนั้น ทุกคนร้องด้วยเสียงเดียวกันว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระราชกิจของพระองค์ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ ข้าแต่องค์พระมหากษัตริย์ของบรรดาประชาชาติ บรรดามันคาของพระองค์ยุติธรรมและสัตย์จริง วิวรณ์บทที่สิบห้าข้อสาม และเขาทั้งหลายหมอบกราบนมัสการเจ้าชายแห่งชีวิต เมื่อซาตานมองดูพระสิริและความยิ่งใหญ่ของพระคริสต์นั้น ดูเหมือนว่ามันนิ่งงันไป ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเครูบผู้พิทักษ์ มันจำได้ดีว่ามันล้มไปได้อย่างไร จากเสราฟิมที่เปล่งประกายเป็นโอรสแห่งรุ่งอรุณ อิสยาห์บทที่สิบสี่ข้อสิบสอง ถูกเปลี่ยนไปมากเพียงไร ตกต่ำลงไปได้ถึงขนาดนี้ จากสภาที่ครั้งหนึ่งมันเคยได้รับเกียรติ บัดนี้กลับถูกขับออกไปตลอดกาล มันมองเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งประทับอยู่ใกล้พระที่นั่งปกปิดพระสิริของพระองค์ไว้ มันเห็นทูตสวรรค์รูปร่างสูงใหญ่และมีกิริยาท่าทางที่สง่างาม วางมงกุฎลงบนพระเศียรของพระคริสต์ และมันรู้ดีแก่ใจว่าตำแหน่งสูงสุดของทูตสวรรค์องค์นั้นควรเป็นของมัน ความทรงจำนำให้มันหวนคิดไปถึงบ้านของมันสมัยที่มันยังปราศจากบาปและบริสุทธิ์ ในขณะที่ซาตานมองดูอาณาจักรของมันเอง ผลงานที่มันทำไว้ มันมองเห็นแต่ความล้มเหลวและความหายนะ บัดนี้เวลามาถึงแล้ว เมื่อในที่สุดการกบฏจะถูกปราบให้พ่ายแพ้และความเป็นมารวมถึงบุคลิกของซาตานถูกเปิดเผยให้เห็น ในความพยายามครั้งสุดท้ายของมันเพื่อแย่งชิงบัลลังก์จากพระคริสต์ทำลายประชากรของพระองค์และยึดนครของพระเจ้านั้น เจ้าจอมหลอกลวงถูกเปิดโปงให้เห็นจนหมดสิ้น ผู้ที่เข้าร่วมกับมันมองเห็นว่าจุดประสงค์ของมันนั้นล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง มันจึงเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของทั้งจักรวาล ซาตานมองเห็นแล้วว่าการกบฏที่มันเลือกเองนั้นทำให้มันไม่คู่ควรกับสวรรค์ มันฝึกอำนาจของมันไว้เพื่อต่อสู้กับพระเจ้า ความบริสุทธิ์และสันติสุขและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสวรรค์จะเป็นสิ่งทรมานมันอย่างยิ่ง บัดนี้การกล่าวร้ายของมันต่อพระเมตตาคุณและความยุติธรรมของพระเจ้ายุติลงแล้ว คำตำหนิที่มันพยายามซัดทอดใส่พระยาเวห์ตกลงใส่ตัวมันเองทั้งหมด และบัดนี้ซาตานกราบลงและสารภาพว่าการตัดสินที่มันได้รับนั้นยุติธรรมดีแล้ว เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดรับหัวใจของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์หวงแหนจนไม่สามารถให้พระองค์ได้ มันเป็นทรัพย์สินของพระองค์ ขอทรงรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เพราะข้าพระองค์ไม่สามารถเก็บรักษามันไว้ให้สะอาดได้ ขอทรงโปรดช่วยข้าด้วยแม้ว่าข้ายังอ่อนแอและอุปนิสัยยังไม่เหมือนพระเยซูขอทรงขัดเกลาตัดแต่งและเลี้ยงดูให้ข้าพระองค์เติบใหญ่ให้บริสุทธิ์และขาวสะอาด เพื่อความรักของพระองค์มากมายมหาศาลจะได้ไหลผ่านจิตใจของข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่เคารพครับ ช่วงชีวิตของเรากำลังจะล่วงเลยไปอีกปีหนึ่ง ปีใหม่จะมาเยือนเราแล้ว ให้เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการติดสนิทกับพระเจ้า ผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความจริงนะครับ สันติสุขและความสว่าง และฝักใฝ่ที่จะเป็นนักเรียนที่ขยันขันแข็ง และสัตย์ซื่อในโรงเรียนของพระคริสต์ เพื่อพระวิญญาณของพระองค์จะท่วมท้นไหลผ่านเราได้ไปเป็นช่องทางแห่งพระพรและเป็นชีวิตชีวาแก่ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หนังสือมารานาธาจัดพิมพ์เป็นเล่มเนี่ยจะเสร็จกลางเดือนนี้นะครับ ใช้สำหรับนมัสการเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วัน ท่านผู้ฟังจะขอรับได้ทางอีเมลหรือโทรศัพท์มาได้ตามที่เขียนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เสนอบริจาคเล่มละ หนึ่งร้อย บาท แล้วเราก็มีหนังสือนมัสการเฝ้าเดี่ยวของเอเลนไวท์อีกเล่มหนึ่งเหมือนกันคือหนังสือสู่หลักชัย แล้วก็เสนอบริจาคเล่มละ หนึ่งร้อย บาทเช่นกันนะครับ จะใช้เป็นของขวัญให้แก่คนที่เรารักและห่วงใยก็ได้ สำหรับตัวเองก็ดี อย่าลืมนะครับว่าเราจะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้นราคาบริจาคนี้นะครับ ก็ยังถูกกว่ากินพิซซ่าหนึ่งถาดซะอีก กินเสร็จแล้วอีกห้าชั่วโมงก็หิวอีก แต่หนึ่งร้อยบาทที่ให้กับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนี้ กินได้ สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับ ครับ อีเมลหรือโทรมาได้เลยครับมีเสียงเพลงในอากาศ ดาวประหลาดบนหน้าผา คำอ้อนวอนของมารดา เสียงทารกร้องเบาเบา ดวงดาราส่องแสงจ้าเมื่อเทพาขับร้องเพลง เพราะรังยาแห่งเบธเลเฮมรองรับองค์ราชา มีเสียงชื่นชมหันษา โมทนาการบังเกิด บุตรน้อยผู้ทรงประเสริฐ เกิดเป็นเจ้าชาวโลกา ดวงดาราส่องแสงจ้าเมื่อเทพาขับร้องเพลง เพราะรังยาแห่งเบธเลเฮมรอง
บองค์ราชา เราชื่นชมแสงเรืองรอง เราจะร้องเพลงก้องไป เพลงจากสวรรค์วิไล ผ่านมาในราตรีกาล เราจะเป่าเขาชื่นชมสมที่เราได้ยินมา เราจะต้อนรับพระผู้ช่วยและราชา ที่เปล